ชมพูครับ
ดราม่าจนได้ น้ำฟ้าธัญญภัสร์เล่นจริงจังไปไหม ทำเก๋ไก๋ล้มในงาน Girl Cup เมื่อทางช่อง 3 ได้มีการจัดงานการรวมตัวของ 24 นักแสดงหญิงมาประชันความสามารถและความน่ารักแบบจัดเต็มไว้ในสนามกีฬา โดยมีการเสิร์ฟซีนน่ารักน่ารักให้กับบรรดาเหล่า FC ซึ่งก็มีการแบ่งทีมเป็นสีฟ้าและสีชมพู แต่ทว่าก็ได้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น กลายเป็นประเด็นร้อนในทันที เมื่อมีช็อตการแข่งขันแฮนด์บอลที่สาวน้ำฟ้าธัญญภัสร์ที่อยู่ฝั่งสีฟ้าและเก๋ไก๋อยู่ฝั่งสีชมพูกำลังแย่งบอลกันอยู่ก่อนที่น้ำฟ้าจะเหวี่ยงตัวหลบเก๋ไก๋ทำให้สาวเก๋ไก๋นั้นเสียหลักล้มลง และช็อตดังกล่าวก็กลายเป็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์น้ำฟ้ากันอย่างหนักทำเกินไปไหมเล่นแรงไปมาก ซึ่งหลายคนมองว่าแรงไปหรือเปล่าเล่นจริงจังไปหน่อยหรือเปล่า ถึงขั้นคอมเมนต์ว่าทำเกินไป งานนี้ก็เลยทำเอาชาวเน็ตนั้นแตกเป็นสองฝั่ง ทั้งเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุในเกมกีฬา และบางส่วนที่มองว่าเล่นแรงเกินไป แต่ก็มีอีกมุมที่หลายคนนั้นออกมาปกป้อง เพราะในคลิปดังกล่าวสาวน้ำฟ้าก็รีบเข้ามาดูเก๋ไก๋ในทันทีด้วยความเป็นห่วง คอยโอคอยปลอบ และก็เชื่อว่าสาวน้ำฟ้าได้มีการขอโทษกันตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว